ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ก็ผมก็เข้าป่า จะไปหาเห็ดโคนกันนะครับพี่พี่ เพราะว่าช่วงนี้ฤดู อ่านี้ฝนตก แทบจะทุกวันเลยนะครับพี่พี่ก็ได้ข่าวว่าเห็ดออกนะครับก็จะลองมาเดินดูนะครับว่าจะเจอเห็ดกันหรือเปล่านะครับพี่พี่ ก็สองสามวันนี้ฝนตกตลอดนะครับ เผื่อว่า จะได้เห็ด เอาไปทำเป็นอาหารบ้างนะครับพี่ๆ ถ้าพี่ๆคนไหนชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ ครับนี่ก็ผมก็เดินมาได้สัก พักใหญ่ๆแล้วนะครับพี่ๆ กำลัง เดิน มองหาเห็ดอยู่นะครับว่าวันนี้เราจะเจอเห็ดหรือเปล่านะครับพี่ๆแต่ผมได้ข่าว จากเพื่อนๆว่า เมื่อเช้าเนี่ยเขาเดินมาแล้วเขามาเจออยู่ดอกสองดอกนะครับ ไม่ทราบว่าช่วงนี้ก็คือจะยังเป็นเห็ดกระจายอยู่นะครับพี่ๆไม่ใช่เห็ดหมู่นะครับ คือเห็ดที่จะขึ้นช่วงนี้ก็คือเป็นเห็ดกระจายนะครับพี่ๆก็จะลองมาหาดูกันนะครับว่าจะได้เห็ดหรือว่าจะเจอหรือเปล่านะครับพี่ๆ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกแทบจะทุกวันเลยครับก่อนเข้าพรรษานี่นะครับ ครับนี่ก็เป็นต้นกระทือนะครับพี่ๆเอา จิ้ม เอาไปต้มจิ้มพริกก็ได้หรือว่าดิบๆนี้ก็ได้เลยนะครับพี่ๆต้นกระทือ นี่ครับ ลองถอนไป สี่ห้าต้นครับก็เป็นแบบนี้ครับ ก็จะเอาไปจิ้มพริกกินนะครับพี่ๆ นกเยอะมากเลยครับพี่ก็เข้าป่า บริเวณแถวนี้ก็ ก็เคยขึ้นนะครับพี่เห็ดกระจายนะ คือ ทุกปีทุกปีก็ มาหาแถวนี้ก็พอได้อยู่นะครับพี่พี่ แต่ว่าขึ้นอยู่ช่วงจังหวะว่า จะขึ้นหรือไม่ขึ้นเท่านั้นเองครับพี่ พี่นกบินเยอะเลย ฝนก็ได้ตกลงมาอีกแล้วนะครับพี่ ตกตลอดเลย ตั้งแต่เช้ายันมืด ฝนเริ่มตกหนักมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ โอ้พี่พี่ตอนนี้ผมมา เดินมาเจอเห็ดแล้วนะครับพี่พี่นี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับ ไง เนี่ยครับ เจอเลยนะครับพี่พี่ อ่าชุดแรกครับนี่ครับ ผมจะให้ดูนี่นี่นี่อีกสองนี่อีกสามดอกนะพี่พี่ ไงครับ โอ้ถือว่าโชคดีแล้วนะพี่ที่ที่เดินมาเจอเห็ดนะครับ ก็จะอาจจะมีเสียงรถยนต์รบรบกวนมั่งนะครับพี่ๆเพราะว่ามันอยู่ไม่ห่างจากถนนทักเท่าไหร่นะครับพี่ๆเดี๋ยวผมจะแค่เห็ดเลยนะครับพี่ๆขอวางเป้ก่อน ได้แล้ว ชุดแรก โอ้นี่ครับพี่ๆดอกใหญ่มากเลยนะครับ ดอกสวยๆเลยนะครับพี่ๆนี่ครับดอก ขายาวมากเลยนะครับพี่ นี่ครับได้สามดอกแล้วครับพี่ๆโอ้ นะครับเดี๋ยวเราจะไปแคะนู่นอีกสามดอกนะครับ นี่ครับ ดอกใหญ่มากเลยครับ อืมนี่พี่ นี่นะครับพี่ๆ เยอะ หกดอกนะครับพี่ๆเนี่ย แต่ละดอก ใหญ่มากๆเลยนะครับ โอ้นี่ครับพี่ๆได้แล้วครับ เจอแล้วครับเนี่ยหมู่แรกนะครับพี่ชุดแรกก็คือเป็นเห็ดกระจายนะครับพี่ๆก็คือยังไม่ใช่เห็ดหมู่นะครับก็จะเจอประมาณนี้นะครับ อ่าชุดหนึ่งก็จะเจอประมาณสี่ดอกห้าดอกก็ เห็ดสวยเลยนะครับพี่ๆครับเดี๋ยวผมเก็บใส่ถุงก่อนนะครับเดี๋ยวจะเดินหาต่อนะครับพี่ๆ ครับแต่ก็จะเดินหาไปเรื่อยๆนะครับพี่ๆว่า เราก็ต้องหาตามที่มันที่มันชุ่มชื้นเยอะๆนะครับพี่ๆ เผื่อว่าจะเจออีกนะครับ ก็ทุกปีนะครับก่อนเข้าพรรษาก็ ก็จะมีเห็ดโคนนี่แหละครับออก นี่เพื่อนบ้านบางคนยังไม่รู้นะครับว่าเห็ดออกนะครับ ถ้ารู้ว่าเห็ดออกนะครับ ป่าแถวนี้ราบหมดเลยนะครับพี่ พี่ๆครับผมเจออีกแล้วนะครับพี่ๆนี่นะครับอุ้ย ดูครับพี่ๆนี่ครับ เห็ดกระจายนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมจะแคะเห็ดก่อนนะครับ นี่ก็เป็นเห็ดชุดที่สองแล้วนะครับพี่ๆ แต่ชุดนี้มีแค่ แค่สองดอกนะครับพี่ นี่ โอ้ นี่ไงพี่ ใหญ่ เห็ดดอกใหญ่มากเลยนะครับพี่ ทำไมชุดนี้มันมีแค่สองดอกอ่ะ ครับนี่ครับ ได้เพิ่มอีกสองดอกแล้วนะครับพี่เพ่ เห็ดบานสวยๆเลยนะครับ นี่ครับพี่พี่ ดอกสวยมากเลยนะครับ ไปเรา เราไปหากันต่อนะครับ ครับพี่ๆครับตอนนี้ผมก็เดินมาเจออีกแล้วนะครับพี่ๆนี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ครับนี่พี่ๆ อู้หลายดอกอยู่เลยนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะไป วางเป้แล้วไปนั่งแคะก่อนนะครับ ไปครับเราแคะเห็ดกันครับพี่ โอ้ ได้แล้วนะครับ ครับพี่พี่ ดอกสวยมากเลยครับ มีไข่ดอกนะครับกลุ่มนี้ มีประมาณหกเจ็ดดอกนะครับ นี่พี่ สวยมากเลยนะครับ นี่นะครับพี่พี่ สวยมากเลยครับเห็ดตุ่มเห็ดกำลังบานๆสวยมากเลยครับ แต่เสียดายมากนะครับพี่ผมเวลาผมน้อยไปหน่อย นี่ครับก็ถือว่าพอได้กินแล้วครับก็ได้มาประมาณ เกือบกิโลนะครับพี่พี่ครับ เดี๋ยวผมเอาเห็ดใส่ถุงกันนะครับ ว่าเห็ดตัวนี้ถ้าเราขยันเดินนะครับ มันจะได้เรื่อยๆเลยนะพี่ ยิ่งถ้าไม่มีใครมาหาด้วยนะนะ ครับก็โอเคนะครับก็ ผมก็เดินออกมาถึง อ่าบนข้างถนนแล้วนะครับพี่ๆผมเดี๋ยวผมจะต้องออกไปรับน้องก่อนนะครับพี่ๆครับก็เห็ดก็นี่นะครับทั้งเห็ดทั้งต้นกระถือก็พอได้กินก็ประมาณสักกิโลน่าจะได้นะครับพี่ๆ ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมค่อยมาซ้ำใหม่นะครับพี่ๆ อ่าพี่ๆคนไหนชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ